สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เป็นเช้าวันที่สดใสครับไม่มีอะไรมากนะครับทางฟิตนะครับได้ทำการให้ขอเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับก็หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าขอเบ็ดยังไงนะครับก็คือให้เรากดซองจดหมายทางด้านขวามือของทุกคนนะครับก็จะมีเวลา2วันนะครับทุกคนมีเวลาแค่2วันนะพอกดมาแล้วใช่ไหมครับนี่เห็นไหมมันจะมีคำว่าเช็คมาใช่เปล่า ก็คือเราใส่ชื่อเบ็ดไปนะครับแล้วก็กดปุ่มอันนี้นะครับแล้วเราก็จะได้เบ็ดนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะครับอย่างพี่จะขอ Rod of the Cosmic นะครับใน ID ของพี่นะครับ เดี๋ยวพี่ไปเอาชื่อเบ็ดก่อนนะครับถ้าชื่อเบ็ดทุกคนอยากได้จากไหนครับก็จะเป็น ที่ Fish Wiki นะครับเราต้องใส่ชื่อให้ตรงนะครับนี่นะครับ Rod of the Cosmic นะครับแล้วเราก็ กด Enter นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะกด Enter เหมือนกันนะครับนี่นะครับแล้วพี่ก็กดเช็คไป ปุ๊บ Are you มันจะถามเราอีกรอบนะว่าเราต้องการจริงไหมแล้วเราก็กดไปครับ ปุ๊บนี่กดไปอีกรอบนะครับปึ๊บคราวนี้เราก็จะได้เบ็ดนะครับ ดูดิแล้วเราจะได้จริงไหมครับส่งจดหมายไป ติด cutscene นิดหน่อยนะครับอันนี้พี่ อัดคลิปให้ดูเลยครับเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ขอนะมาอัดคลิปให้ทุกคนเห็นเลย นี่นะครับ ดูซิว่าเราจะได้ไหม ฟึบกำลังพิมพ์อยู่นะ ได้ไหม ปึ๊บเฮ้ยมีอะไรเข้าตัวมา นี่ไงของขวัญมาแล้ว ฟึบเปิดมา ตะดานเป็นไงเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูในกระเป๋านะครับ ให้ดูในกระเป๋าว่าพี่ได้จริงไหมพิมพ์ชื่อลงไปเฮ้ยได้จริงทุกคนได้จริง เป็นไงโอ้โฮ Rod of the Cosmic นะครับ นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวหาว่าทุกคนไม่เชื่อนะครับงั้นเดี๋ยวไปเจออีก ID หนึ่งของพี่นะครับโอเคงั้นพี่ไปเข้าอีก ID หนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้พี่ได้เข้ามาอีก ID หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ID นี้นะครับก็คือจะเป็น ID แรกๆที่พี่เล่นนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น ID เมื่อกี้ที่พี่ขอเบ็ดไปนะครับส่วน ID นี้นะครับก็พี่น่าจะขอ Asta Hook นะครับก็จะเป็นเบ็ด 2,500 เนาะก็ขีดจำกัดเวลเขาก็คือเราต้องมีเวล 1,000 ครับซึ่งก็พี่เวล 1,000 พอดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ พี่จะขอให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวพี่ไปเอาชื่อเบ็ดก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ รอสักครู่รอสักครู่ พี่ไปเอาชื่อเบ็ดแป๊บนึงนะ Asta Hook ใช่ไหม ปึ๊บอ้าวหาชื่อเบ็ดไม่เจอนะครับสักครู่สักครู่ พี่กำลังเปิดวิกิเลยนะพี่เจอแล้ว ฟึบ นี่ ทุกคนนะครับกดที่ซองเหมือนเดิมครับด้านขวา Asta Hook นะครับให้ทุกคนมีคำว่า Rod ด้วยนะครับถ้าเราใส่คำว่า Asta Hook อย่างเดียวนะครับเราจะได้เป็นเบ็ดอื่นนะครับเพราะว่ามีคนลองแล้วพลาดไปแล้วนะครับ พอทุกคนได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็ กดเหมือนเดิมนะครับปุ่มข้างล่างปึ๊บแล้วมันก็ถามว่าเราจะเอาจริงใช่ไหมชัวร์ใช่หรือเปล่า ปึ๊บ กดอีกนะครับพอเรากดไปแล้วเราก็เขียนลายเซ็นไปครับ คราวนี้เราก็จะส่งข้อความที่ซานต้านะครับ ก็คือใครที่จะขอ Asta Hook นะครับก็จะต้องมีเลเวล 1,000 ก่อนนะครับถึงจะขอได้นะครับคราวนี้ซานต้าก็ทำหน้าเอ๋อๆนะครับว่าเฮ้ยมึงส่งอะไรมาวะ เสร็จแล้วมันก็อ่านข้อความเราครับ มาดูกันว่าพี่จะได้จริงไหม เวล 1,000 นะครับให้ทุกคนดูเลยครับว่าใครอยากขอ Astra Hook นะ แล้วทำไมพี่ถึงขอ Astra Hook ใน ID นี้ครับเพราะว่า ID นี้พี่เบ็ดกีตาร์นะครับก็คือในห้องกีตาร์พี่มีครบทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ ID นี้พี่อยากได้ Astra Hook อยู่แล้วนี่ได้จริงเฟี้ยวเฟี้ยวทุกคนได้จริงเว้ยได้จริงเว้ย พี่เลื่อนเบ็ดให้ดูนะครับว่าได้จริงไหม แป๊บนึงนะ หาก่อนนี่ไงได้จริงทุกคนเวล 1,000นะ ได้จริงได้จริง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเว้ยโอ้โห ตึงคนดูตึง เอาตรงว่า ID นี้พี่แทบไม่ได้เล่นนะครับก็เดี๋ยวรอสัก ปีใหม่นะครับ เผื่อแจกเผื่อแจกเผื่อแจกโอเคครับไว้เจอกันนะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันไปแล้ว